มาครับผมต่อจากคลิปที่แล้วครับเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับนี่ฮะ รถเป็นรถบัส10เมตรถึงไหมเนี่ย ไปส่งกล้วยหอมนะครับตัวนี้
เฮ้ยถอยรถบ้านถอยรถบ้านนี่ออกกันไหมเอาคันนั้นเข้ามา 8
กี่เมตรเนี่ย8 เมตรนะ 1 2 3 4 5 6 7 8เมตรครับ
เมตร
โอ้ซ่อมดุมมาใหม่ป่ะ
อืม
อย่างเรเดียน 825คัดซีเป็น
อย่าง สั่งคุณเฮ็ดบางวันไหนเองอ่ะ เหมือนกับเด็กน้อยมันเหมือนบดยางนี่มันก็เลยได้เรื่องเด้
โอ้ ฮะ เครื่องหน้า
เวลาลองสตาร์ทรถก็ได้
ครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเบิ่งกัน ดูกัน
เที่ยมือหรอก
เอาทะเบียนบ่มีบ่
นี่ทุกอย่าง
เอาคือบ่เห็นติดพรบ
บ่ขี้ข้านหรอกมั้ง
บ่โอ
มีครบ้หมดพอมันวิ่งโรงงาน
กระจกงวงช้าง
กันกับพึ่งต่อเมื่อเดือนที่แล้ว
สีมันบ่งามเนาะสีมันแตก
มันตากแดดหลาย
ช่องล่างเล็ก
มันก็เลยบ่เฮ็ดไม่พอดีเขามาเปลี่ยนรถแอร์ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยก็เลยนั่นแหละ ปล่อยขาย
เครื่องถ่ายเป็นของ KM แหนบก็ข้างหน้าก็เป็นของ KM ขอเล็บเบื้องเล็บนะครับ
เดี๋ยวให้พี่
แต่ข้างหลัง เป็นแหนบ เบนซ์ ตุ๊กตาเบนซ์มีแหนบช่วยด้วยนะครับเหมือน6ล้อเลย ช่วงท้ายเป็นของ KL KL KR นะครับ โอ้ลมดูด เป็นลมดูดครับ ใช้ได้มาก เป็นลมดูด
ถ้าก็สนใจรถตู้น้อยพี่เอาไปน้ำกระไดน่ะ
ไหน
พี่ขายแค่70,000
รถตู้อะไร
เนี่ย
รถตู้แก๊สป่ะ
แก๊สแต่พี่ถอดออก พี่ซื้อเข้ามาพี่ไม่ค่อยใส่เลยแก๊สกับกองอยู่นะ แบบมันขี่เล่นๆอยู่แถวนี้ไงแต่ก่อน
ครับ มันบ่แม่นทิฟฟี่
ไม่ได้ไปไหนแล้วก็จอด
ช่องแบตเตอรี่ ดูเกียร์ก่อน
แต่ขี่เวลาเขาขี่ถูกยิ่งดีนะเครื่อง2-2ไงรถตู้น้อย
อ๋อรถตู้ คันนี้ป่ะ
ตอนนี้ประหยัด
ครับมันเครื่องน้อยเด้เขาเคยใช้แต่เครื่องใหญ่
บอกเลยว่าประหยัดค่ะ
เขาเคยแต่
ประมาณ8,000หนึ่งว่าน้ำมัน เดือนหนึ่ง
ที่ตอนแค่7,000เอง
เขาเคยใช้แต่เครื่องใหญ่ๆมาใช้เครื่องน้อยมันก็เลยผิดกันนะครับ ความแตกต่างของการกินน้ำมัน
กินเข้าไปเยอะ โอ้ยน้ำอยู่ประเด็นแพงกันมากมาย เลยว่าโอ้ไหวนะคะ อันนี้มันวิ่งมาหลายปีแล้ว
ภายในครับ รถวิ่งประจำ โรงงานประจำครับ ก็สะอาดหน่อยครับแต่ภายนอกมันไม่ค่อยได้ สีมันแตก เนี่ย ต้องไปเก็บสีถ้าไม่เก็บสีก็ไม่เป็นไรโอ้พื้นสวยงามมากเลยภายใน ขนาดมุมมืดนะฮะรถวิ่งงานโรงงานครับโอ้โห ปูพื้นด้วยสเตนเลสอย่างเงาเลย เครื่องเสียงมีให้ครับข้างหลัง เสียงเลย เนี่ยสะอาดสะอาด แต่ตู้ไม่ค่อยสวยแล้ว ตู้ตัวนี้ มาดูเครื่องครับ คันนี้ถ้าได้ก็จะให้หัวหน้าสอนขับกลับเลยคันนี้ เปิดแฟลชกัน ชึบ5เกียร์เองครับ เกียร์ JCM 5เกียร์ เพลากลางก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ นะฮะเห็นไหมห่างๆ เป็นลมดูดนะครับ โอ้ เครื่องโอ้ เดี๋ยว มี power ให้ไหมเนี่ย มี power เสียบหน้าให้ครับ มี power ตัวนี้น่าจะเป็น 6BB มั้งฝาอย่างนี้ มาเดี๋ยวลองเครื่องครับ โอ้
อยู่ไหนแล้ว อาจจะมาถึงแล้วใกล้แล้ว
น้ำอุ่นๆเลย แต่ว่าเพิ่งขับมาจอด
แต่ว่า ลำบากใจอะไรหรือเปล่า
เออแกขอเบิ่งเล่ม
ขอดูเล็บหน่อยครับ มันเป็น
พี่โดมไอ้ทะเบียนอยู่ไหนจะพวกมาแปะกัน ฮะ
ไหนแตะอยู่ในข้างใน
อยู่ไหน ข้างในเนี่ยนะ แอบไว้แล้วเนี่ย
มาครับผมทีนี้นะฮะ ก็ ไม่รู้จบไม่จบนะครับเขาไปลองรถอยู่พอดีคุยกับเฮียแกนะครับ แฟนแก ยังไปลองรถอยู่กับคนขับนะครับ ผมถอยออกมาก่อนครับนะฮะน่าจะจบครับ คันนี้นะ โอ้โหขับเป็นไม่ได้คือไม่เบียดจังเลยนี่ นะฮะ นี่ฮะถอยออกมาก่อนครับน่าจะจบครับคันนี้นะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนี่ฮะออกมาดูทรงครับ นี่ฮะ โอเค นี่ฮะโอ้โห สีไม่สวยนะครับสีไม่สวย อันนี้8 เมตรครับทรงสูงกล้วยหอม เครื่อง 6BD 5 เกียร์พวงมาลัย power นะฮะ ดับเลยพี่ เอาอ่อนเจ้าเฮ็ดตรงๆนะ รถมันสิเข้าบ่ได้ คานหน้าแคบมากเลย เนี่ยถ้าได้ก็จะให้หัวหน้าสอนกลับเลย โอ้โห คือรถ ขับเป็นหมดเลย เฮ้ยถอยถอย ไปเดินหน้า ยอยมันไม่ตรงนะครับโอ้โหเบรกขนาด สองตัว สองตัวนะครับเนี่ย น่าจะเป็นยอยก็ เป็นอะไร ยอยเผากลางวะเนี่ย เดินหน้าถอยหลังกันนะพี่ โอ้มันทำไม่ดีนะครับ แปลงยังไงไม่รู้เนี่ย ปกติเขาไม่ทำนะครับแบบนี้นะ แบบนี้เขาไม่ค่อยทำหรอก ผิดประเภท เขาต้องทำเนี่ย รถ ถ้า8เมตร ทำประมาณนี้ครับเดี๋ยวขีดให้ดู อันนี้มาจากเกียร์ เนี่ยมาจากเกียร์ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นยอยลูกกลางเลยแล้วก็ชี้ออกมา2ท่อนพอ นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเสียบนะครับ จะได้ง่ายๆอ่ะใครพอเข้าใจ เหมือนรถทั่วไปนะครับอันนี้มันเขาทำมามันเลยขัดกันนิดนึง นะฮะมา น่าจะจบครับคันนี้นะเดี๋ยวมาทำเอกสารก่อน